สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ บทที่สอง การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน อี พี สิบสอง การลบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน ครูผู้สอนคือครู Pawariza Channel อย่าลืมนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ Pawariza Channel ด้วยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ หนึ่ง นักเรียนหาผลลบของจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผล สอง นักเรียนมีความมุ่งมั่นพยายามทำงานหรือชิ้นงานที่ได้รับมอบหมายได้ ช่วงแรกของเรานะคะ เรามาสนุกกับคณิตคิดสนุกกันค่ะ คณิตคิดสนุกในวันนี้ มีคำถามว่าเลขอะไรทายกันให้ถูก ที่มาของโจทย์ในข้อนี้คือมาจาก Facebook ยังแฮปปี้นะคะ ในภาพที่หนึ่งค่ะนักเรียนลองสังเกตภาพที่หนึ่งเป็นรูปนี้นะคะ มีค่าเท่ากับเก้า ภาพที่สองเป็นรูปนี้มีค่าเท่ากับหนึ่ง และภาพนี้นะคะจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ใครที่ได้คำตอบแล้วสามารถตอบเข้าไปในไลน์กลุ่มที่มีคุณครู Pawariza ได้เลยค่ะ มาร่วมสนุกกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหลักการการหาผลลบของจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน ใช้หลักการเดียวกันกับการหาผลลบจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งแสน ที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วเมื่อตอนป สาม นะคะ การลบจำนวนนับสองจำนวนในแนวตั้งทำได้โดยเขียนตัวเลขให้หลักเดียวกันอยู่ตรงกัน เช่นหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบนะคะ แล้วก็หาผลลบทีละหลัก การลบให้นำจำนวนที่เป็นตัวตั้งนะคะ ก็คือตัวที่อยู่บรรทัดบน ลบด้วยจำนวนที่เป็นตัวลบที่อยู่บรรทัดล่างนะคะ แต่ถ้าหากว่าหลักใดตัวตั้งนะคะ ตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ยน้อยกว่าตัวลบที่อยู่ข้างล่าง ให้กระจายตัวตั้งในหลักถัดไปทางซ้ายมือนะคะ มารวมกับจำนวนในหลักนั้นก่อนแล้วจึงจะหาผลลบค่ะ เดี๋ยวจะไปดูตัวอย่างกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ เป็นการลบโดยใช้ลูกคิดเข้ามาช่วย โจทย์ปัญหาก็คือว่า สหกรณ์การเกษตรแห่งหนึ่ง รับซื้อผลพืชผลทางการเกษตรไว้ แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ตัน ขายไป สามหมื่ มื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน สหกรณ์แห่งนี้เหลือพืชผลทางการเกษตรเท่าใด ที่มาของโจทย์ข้อนี้นะคะ มาจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์สสวทหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ จากโจทย์เนี่ย ให้ระบายสีเขียวที่ลูกคิดแสดงจำนวนพืชผลทางการเกษตรที่รับซื้อไว้ และเขียนกากบาทลูกคิดแสดงจำนวนพืชผลทางการเกษตรที่ขายไป แล้วเติมคำตอบนะคะ อ่าเรามาดูนะคะ ในหลัก ในหลักหน่วยนะคะ พืชผลทางการเกษตรที่รับซื้อไว้ก็คือเลขอะไรคะ เลขศูนย์ก็ไม่ต้องระบายนะคะ หลักสิบคือเลขอะไรคะ เลขเจ็ดก็ระบายลูกคิดเป็นสีเขียว เจ็ดลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ในหลักร้อย รับซื้อไว้เป็นเลขอะไรคะ เลขสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักพัน เลขอะไรคะ เลขห้าก็ระบายไปสีเขียวไปห้าลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลักหมื่น เป็นเลขอะไรคะ เลขแปดระบาย ลูกคิดกี่ลูกคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ลูก ทีนี้คำว่าขายไปให้เขียนกากบาทลูกคิดที่แสดงจำนวนที่ขายไปนะคะ หลักหน่วยเป็นศูนย์เหมือนกันก็ไม่ต้องขีดอะไรทั้งนั้นนะคะ หลักสิบ คือห้านะคะ ขายไปห้าก็คือขีดลูกคิดออกไปกี่ลูกคะ ห้าลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะเหลือสองลูกนะคะ ต่อมาหลักร้อยนะคะ หลักร้อย กากบาทลูกคิดไปอะไรคะ ไปหนึ่งลูกใช่ไหมคะ ก็จะเหลือสามลูก หลักพัน เอาออกไปกี่ลูกคะ สองลูก ก็จะเหลือสามลูก นะคะ ต่อมาหลักหมื่น เอาออกไปกี่ลูกคะ หนึ่ง สอง สาม ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ ห้าลูก ดังนั้นคำตอบของเราคือ ห้าหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ ตันค่ะ เป็นสหกรณ์เหลือพืชผลทางการเกษตรนะคะ แต่ถ้าเป็นโจทย์ข้อเดียวกันแล้วเราไม่ใช้ลูกคิดนะคะ เราก็ใช้วิธีการหาผลลบโดยการตั้งลบกันแบบนี้นะคะ บรรทัดบนเรียกว่าตัวตั้ง ตัวตั้งของเราคือ แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ส่วนตัวลบของเราคือ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็มาลบกันได้เลยนะคะ เริ่มจากหลักหน่วย ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ เจ็ดลบห้าได้ สอง สี่ลบหนึ่งได้ สาม ห้าลบสองได้ สาม แปดลบสามได้ ห้า ดังนั้นคำตอบของเราคือ สหกรณ์เหลือพืชผลทางการเกษตร ห้าหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ ตันค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าถ้าตัวตั้งบางหลักน้อยกว่าตัวลบหลักจะต้องทำอย่างไรนะคะ พิจารณาจากโจทย์นะคะ ก็มาจากหนังสือเรียนสสวทนะคะ หน้าที่ ห้าสิบสอง นะคะ รถจักรยานยนต์ราคา สี่หมื่นห้า พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รถกระบะราคา เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคารถกระบะต่างจากราคารถจักรยานยนต์เท่าใดนะคะ จากโจทย์จะเห็นว่าตัวที่มีราคาสูงกว่าคือรถกระบะใช่ไหมคะ ก็นำตัวตั้งเป็นรถกระบะนะคะ เราอยากหาความต่างของราคา ก็เอามาลบกัน แล้วเอาราคาของรถจักรยานยนต์มาเป็นตัวลบนะคะ เรามาเริ่มลบกันได้เลย ซึ่งหลักการลบบอกแล้วนะคะ หลักการลบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน และมีการกระจายโดยใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนที่ไม่เกิน หนึ่งแสน ที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วตอนป สาม นะคะ อ่ะมาเริ่มลบกันได้เลย ศูนย์ลบศูนย์เป็น ศูนย์ ศูนย์ลบเก้าได้ไหมคะ ไม่ได้ ก็ต้องไปยืมหลักถัดไปนะคะ หรือเราใช้คำว่ากระจายนะคะ ถ้าจะใช้ให้เข้าใจกันเด็กๆจะมักเรียกกันกันว่าการยืม ถูกต้องไหมคะ ต่อมาไปดูหลักร้อยไปยืมหลักร้อยใช่ไหมคะ หลักร้อยก็เป็นศูนย์ไม่พอให้ยืมอีก ก็ต้องไปยืมหลักถัดไปใช่ไหมคะ ก็คือหลักพัน ไปยืมหลักพันเจ็ดยืมหนึ่งก็เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหกใช่ไหมคะ แล้วก็กระจายมาที่หลักอะไรคะ หลักร้อย จากจากศูนย์ก็กลายเป็นอะไรคะ เป็นสิบใช่ไหมคะ ดังนั้นศูนย์ตัวนี้สามารถยืมหลักนี้ได้ละ เพราะหลักนี้มีสิบแล้วใช่ไหมคะ ก็ไปยืมหลักร้อยนะคะ เป็นเก้า ศูนย์ตัวนี้จึงมีค่าเป็นสิบเพราะไปยืมหลักร้อยมา ถูกต้องไหมคะ อ่า ทีนี้สิบลบเก้าได้ยังคะ ลบได้แล้ว เพราะมีค่ามากกว่านะคะ สิบลบเก้าเหลือหนึ่ง ต่อมาค่ะ เก้าลบเก้าเหลือศูนย์ หกลบห้าเหลือหนึ่ง ต่อมานะคะในหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นของเราคือเลขสามนะคะ ตัวตั้งคือเลขสาม ตัวลบคือเลขสี่ ลบกันได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ลบไม่ได้เพราะว่าสามน้อยกว่าสี่ ดังนั้นสามไปยืมเก้านะคะ ยืมในหลักถัดไปนะคะ ด้านซ้ายมือ ก็จะได้ว่าอะไรคะ จากเก้าก็เหลือแปดใช่ไหมคะ ยืมมาด้านนี้ก็มาเป็นอะไรคะ กลายเป็นสิบสาม สิบสามลบสี่เหลือเก้านะคะ แปดมีตัวลบไหมคะ ถ้าแปดไม่มีตัวลบก็ดึงลงมา ดังนั้นคำตอบของเราคือ แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสิบ บาทค่ะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสี่ และหน้าที่ ยี่สิบห้า ค่ะ โดยในหน้าที่ ยี่สิบสี่ นั้นมี หก ข้อให้นักเรียนนะคะ หาผลลบให้ตรงนะคะ มีช่องให้แล้วนะคะ ค่อยๆลบไปทีละหลักนะคะ ส่วนในหน้าที่ ยี่สิบห้า นั้น นักเรียนจะต้องมาตั้งลบเองนะคะ ตั้งแต่ละหลักให้ตรงกันนะคะ แล้วก็เริ่มลบได้เลย ตรงไหนที่ต้องยืมก็สามารถเขียนแสดงให้คุณครูดูได้เลยนะคะ ในบรรทัดสุดท้ายนะคะ ให้ตอบเป็นเลขไทยค่ะ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ เป็นการลบจำนวนที่มากกว่า หนึ่งแสนนะคะ ก็ใช้หลักการเดียวกับตอนที่เราเรียนป สาม นะคะ นั่นคือการลบแบบไม่เกิน หนึ่งแสน แต่อันนี้จะมีจำนวนหลักเพิ่มขึ้นมามากขึ้นนะคะ อย่าลืมว่าถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ ในหลักใดนะคะ ก็ต้องไปยืมเลขทางด้านซ้ายต่อไปนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ดูคลิปวิดีโออย่างละเอียด เพราะว่าคุณครูอธิบายไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใครมีคำถามข้อสงสัยสามารถสอบถามคุณครูประจำกลุ่มได้ สี่ทับหนึ่ง ถามกับคุณครู Pawariza สี่ทับสอง ถามกับคุณครูมาลี สี่ทับสาม ถามกับคุณครูธัญนันท์ อย่าลืมนะคะ การเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญ ดูคลิปวิดีโอให้จบ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วย อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้คุณครูนะคะ สร้างคลิปวิดีโอต่อไป เราพบกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบายค่ะ